หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดสิงห์
ก็
เช่าพระที่เราชอบ
ศรัทธา
ศรัทธาเด็กๆอะไรไม่แพงมาก
อ่า เค
เหมือน
ยเจอไหมแบบเราไปเช่าพระแล้วเจอพระไม่โอเคอ่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นครู อดทนแล้วก็แก้ปัญหาเป็นเคสๆไป
<sighs> เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
อาจจะเป็น
ตะกรุดตะกรุดตะกรุด
ตะกรุดอ๋อมีตะกรุด อ๋ออันไหนโอเค
เราต้องมาห้องเครื่องรางแล้วครับ
โอเคตะกรุดจะมีของหลวงพ่อสวงก่อนนะครับ
อ่า
ก็จะเป็นตะกรุดสาลิกา
ครับ
จะเป็นเนื้อเงิน
ตะกรุดสาลิกาตรงนี้
ครับ อันนี้เป็นตะกรุดมหาอุด
อืม
เนื้อเงินอีกเช่นกัน
โอ้
ของหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว
โอ้
อันนี้ก็หลักหมื่น อันนี้ก็หลักหมื่นนิดๆหมื่นต้นๆครับ
แล้วคุณก็ไปได้อย่างเงี้ยจากใครอ่ะแบบเนี้ย
ผมไปคนที่พื้นที่
แล้วเรามั่นใจได้ใช่ไหมครับ ว่าเขาจะไม่
ก็ต้องดูคน
อ๋อ
แล้วก็ผมลองแบบลองกลุ่มลงกลุ่มด้วย เดี๋ยวนี้มันเล่นพระก็
เล่นได้นะง่ายขึ้นเยอะ
คือถ้าโพสต์ไปแล้วเมื่อคนไม่กดไลค์เนี่ยเรียบร้อย
เงียบเออ แหมแต่คุณก๊อฟมีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
มี แต่ไม่ใช่อันนี้นะมีพระอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า แล้วอย่างเงี้ยต้องคลี่มาดูไหมเคยไหม
ไม่ครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นปั๊ม
เอาไม่ อ่า
อย่างเงี้ยง่าย
มันก็จะเห็นชัดหน่อยแต่ไม่ต้องคลี่มาดู
ใช่แต่ว่า อย่างเงี้ยหลวงพ่อหน่าย
ครับอืม
ตะกรุดเขาเรียกตะกรุดการกระทำผมขี้ครับ
อ๋อ
ขี้แล้วก็ให้
อันนี้เป็นทองแดงไหม
ใช่ครับอย่างนี้หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งที่อยุธยาอย่างเงี้ย
อันนี้คลี่ออกมาก็จะเห็น
ขี้ครับ
อ๋อ
จะได้รู้ไงครับไม่งั้นน่าจะคาใจ
อ่าใช่ ใช่อันเนี้ยแท้แน่นอนเพราะคลี่ออกมาดูแล้วแล้วข้างในเขียนเป็นยันเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ เป็นยัน
อ่า
การกระทำอะครับของท่านอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าผมก็ให้เขาดูแล้วก็
อืมอืม แล้วกลมๆนี่แหละครับ
กลมๆนี่คือเป็นแหวนหูมุ้งของหลวงพ่อสวงครับจะเป็นเนื้อเงินอีกเช่นกัน
โอ้
ผมก็เอามาแบบอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เอามาทำให้มันเป็นแบบ
อ่า
คล้ายๆคาเทียให้มัน
มาอยู่ อ่าสวยครับ
เอามาหุ้มอีกทีอะไรเงี้ย
เป็น center เลยนะอย่างนี้แบบโอ้โห
ใช่ครับแต่นี้ก็ต้องไว้ใจต้องไปคนพื้นที่ครับ
ครับอืม
เช่าที่มาดี
องค์กลางล่ะครับ
องค์กลางนี่หลวงปู่ศรีแต่เป็นหลวงพ่อกวยเสก
คลาสสิกดีเนาะ
ครับ
คลาสสิกมากเลยอะ
อุดอัฐิท่าน
โอ้ที่ก้นนะ
หล่อโบราณครับ
โอ้โห
หยอดตะกั่วแล้วก็ตอกด้วยประแจครับ
อืม
เมื่อก่อนขึ้นไป
อย่าง
35,000
อ่า
ตอนนี้ก็น่าจะหลักพันปลายๆหลวงพ่อกวยหลวงปู่ศรีวัดเป็นอาจารย์ท่านนะ
โอ้โห สูสี สวยมากนะเนี่ยแบบเป็นพระหล่อเนาะ
ปีหนึ่งกว่าครับ
สวยสวย
15 16อะไรเงี้ย
นี่รู้เลยว่าห้อยเพราะว่าคราบเยอะ องค์ชุดนี้
ใช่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 
นี่
อันนี้ผมก็เช่ามาแบบนี้นะครับ
มาหมายถึงว่ามาอย่างนี้เลย
เลี่ยมยิ่งเลี่ยมเดิมนี่ปู่มีเสน่ห์สุดๆผมจะเลือกพระแบบนี้เลยครับ
โอ้ย คลาสสิกสุดๆแต่ห้อยแบบนี้ก็ดีนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คือแบบเราก็ไม่ต้องมีห้อยสร้อยห้อยทอง
ก็จะมีแบบ
เพราะคุณก๊อฟออกกำลังกายไง
ผมก็ไม่ได้ห้อยออกกำลังกายแต่ว่าวันไหนแบบ
คือ อ๋อ
เรารู้ว่าเราไม่ทำกิจกรรมเยอะ
อ่า
เราก็จะไปห้อยแบบ
ครับ
พระใส่เลี่ยมทองอะไรอย่างเงี้ยหน่อยครับ
ครับ อืม
ก็แล้วแต่
โอ้โหสุดยอด
feeling เลยครับ
อันนี้ห้อยบ่อยไหมครับอย่างนี้
บ่อย
มีคนเคยแบบมาขอแบบเห็นขอดูแล้วก็ สนใจอยากเช่าที่คอเลยมีไหมฮะ ในชีวิต
ไม่มีเลยครับเพราะผมห้อย
เหรอเก็บข้างในอ๋อ
ให้เก็บข้างในส่วนใหญ่จะโพสต์
โอเค คุณก๊อฟโพสต์ใน channel ไหนครับใน Facebook หรือว่าใน IG หรือว่าใน
มีเพจของผมชื่อก๊อฟมงคลดี
เฮ้ยเดี๋ยวเราเพิ่งรู้เลยเนี่ยเดี๋ยว
จริง
แล้ว
ก๊อฟมงคลดี
เดี๋ยวเรา insert ให้เป็นชื่อคุณภาษาไทยเลยใช่ไหม
ครับ ก๊อฟมงคลดี
ก๊อฟมงคลดี
ครับ
อ๋อ คุณเป็นเจ้าของเพจนี่เอง
แต่ว่าไม่ ค่อยโปรโมทเขินนิดๆแต่ว่าคนตามเยอะคนตามเป็นก็
เอ้ย FC เข้าไปดูกันได้นะครับ หลายหมื่นแล้วฮะ
หลักร้อย
<laughs> ไม่คุณก๊อฟต้องโปรโมทดิโดมันไม่มีใครรู้ไง
ก็เราเล่นพระแบบไม่ได้เล่นเป็นแบบ พระเหมือนเราไม่มีทุนเยอะอะไรพระที่ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่อยากจะโพสต์
อ๋อใช่ใช่ก็
เกรงใจเขาแต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดละ
ผมว่าลงได้ถ้าลง
จะหยิบของคนรู้จักมาโพสต์ละ
เอา ของผมไปเลยนะ
ขายได้ <laughs> เดี๋ยวช่วยขาย
<laughs>
โอเค
ช่วยโพสหน่อยวันนี้ช่วงนี้โอ้โหแบบ
มาสิมา ช่วยกันทำมาหากินนะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้นะครับแล้วก็ฝาก FC เข้าไปติดตามดูว่าคุณก๊อฟเนี่ยมีความเคลื่อนไหวบ้างไหม
นานๆทีอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วฝั่งด้านนี้ล่ะครับคุณก๊อฟเป็นสลับเป็นสิงห์บุรีเหมือนกันไหมฮะ
ส่วนใหญ่
นี่ก็เป็นอีกวงหนึ่งโอ้แต่วงนี้วงใหญ่นะ
ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นยุคที่เห็นว่าเอามาจาก พ่อฤทธิ์เทวะสมัยก่อนที่ไปเรียน
อ๋อ
ก็จะเป็นหูมุ้งในแบบรุ่นเก่าที่เป็นเนื้อเงินใหญ่ๆใช่ใส่ไม่ได้ครับต้องเลยมาห้อย
อ่า โหนิ้วต้องใหญ่มากพอสมควร ใส่ไม่ได้ผมว่าต้องเอาสองนิ้วเยอะยัดพร้อมกันน่ะได้
ใช่เก็บไว้ดูครับอย่างเงี้ยเก็บไว้ดู
อ่า โอ้โห
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเครื่องรางครับ
นี่มียันด้วยอะครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อฉาบนะครับ
โอ้โห
แต่อันนี้ผมเห็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ่า
จะมีผมก็เลยไปเห็นยันท่านรุ่นแรก
อ๋อ
ผมก็เลยชอบไงผมก็เลยเอามาทำแล้วก็เอาเหรียญท่านที่เช่ามารุ่นสองท่านนะครับของหลวงพ่อฉาบ
ดูขลังดีเนาะดูแบบ ครับ อืม
แปะแล้วก็ไปหาเดินซื้อกรอบมา1,000 กว่าบาท แล้วก็เอามา adapt ใส่
เนาะผมว่าก็ดีนะดี
ที่ก็เก๋ดีก็เก๋ดีครับเก๋ดี
โอ้โหแต่กรอบขลังมากเลยอะ
ครับ
ดูแบบโอ้โหกรอบนี้เนื้อเงินนี่โอ้โหผ่านกาลเวลาเนาะ
เงินนะ ครับ ถ้าทุกอย่างมันไปด้วยกันได้มันก็จะมีความเก๋ครับ
ลงตัวลงตัวลงตัว อืม โอ
ส่วนใหญ่เป็นพ้ระไม่แพงครับ
ครับ
มีแพงบ้างก็เอาไว้
ขายหมด
ขายหมดอันนี้พระสิงห์บุรี พระสิงห์บุรียาก
<laughs> ขายยากหรือว่าไง
ขายยากครับขายยาก
ก็เป็นเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้อยู่ใน คนในพื้นที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเราเก็บพระพวกนี้หรือเปล่า
อาจจะด้วยแต่ส่วนใหญ่
อันนี้รายการออกไปแล้วเนี่ยคนสิงห์บุรีอาจจะเห็นแล้วเฮ้ยคุณก๊อฟมีพระขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเขาก็ส่งมาขายไม่ต้องส่งมาไม่มีตังค์
<laughs> เดี๋ยวดิก็ต้องมาซื้อดิโอ้โหมาเช่าดิอ่ะ
นี่ครับอย่างนี้หลวงพ่อเชนวัดสิงห์ นี่เป็นอาจารย์ของสมบัติเมธานีครับ
โอ้
เนี่ยครับ
องค์นี้เป็นกระไหล่ทองเหรอครับ
ครับเป็นเหรียญรุ่นสองท่านเห็นเขาว่า ตะกรุดท่านดังตะกรุดเนี่ยครับ
ครับผม
ตะกรุดเมื่อก่อนเป็นเอาไว้ห้อยคอหมา
เฮ้ย
จริงๆเมื่อก่อน
เนาะเพื่ออะไรครับ
หมาท่านอ่ะท่านจะรักสัตว์และเลี้ยงหมา
ครับ ไม่อยากให้ใครมาทำร้าย
ไม่อยากให้ใครมาแล้วก็ใครยิงก็ไม่เข้าหมาท่าน
เราไม่เข้าจริงมากแล้วมีคนยิงจริงเหรอ
ก็เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
อ๋อเขาว่ากันเหรอโอเคโอเค
ครับผม นั่นแหละครับแล้วก็เขาบอกว่าคุณอาสมบัติเมธานีนะครับ
โอเค ครับ
มีเนื้อทองคำเห็นเขาว่ากันนะ
โอ้ย
ผมก็อยากได้ ผมชอบนะครับตะกรุดอันนี้ก็เป็นป้ามี
อืมอืม อืม
เช่านี่หลักร้อยครับเซียนใหญ่ข้างบน พี่แดงรามอินทรายัง
ยังห้อยเลย
อยู่ในคอ
โอ้โห
หลักร้อยนะครับเนี่ย
โอ้โห สุดยอด อีกหน่อยก็ขึ้นแล้วครับ ก็เดี๋ยวคุณก๊อฟว่าโปรโมทก็ราคาจะขึ้นแล้วครับ
ไม่เท่าเดิมก็ขายไม่เท่าเดิม
<laughs> แต่องค์นี้สวยเนาะองค์นี้ผมว่า
เป็นข้าวหลามตัด
เป็นข้าวหลามตัดใช่ข้างหลังก็จะมีสิงห์ด้วยใช่ไหมครับสิงห์
ครับ เป็นหลวงพ่อเชนวัดสิงห์ครับเพื่อนผมก็เป็นสายตรงอยู่นะ
ดังไหมครับที่ สิงห์บุรี
นี่สิ่งดังครับ
ถือว่าดังอยู่
หนังไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดสิงห์
ก็ โอ้โห
นี่
ว่าไปอันนี้อย่างนี้สภาพนี้เท่าไหร่ครับ
หลักพัน
โอ้โหไม่แพงนะ เนี่ยแล้วพุทธคุณเต็ม
ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์
ท่านยังอยู่ไหม
ท่านครับ
ท่าน
อ๋อท่าน
โอเคโอ้ไปหาเช่าดูนะครับถ้าใครอยากเช่าเอาดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเราช่วยกันขายของ
ขายของ
<laughs> ถ้าใครอยากเช่ามาที่คุณเพจคุณก๊อฟมงคลดี
มงคลดีได้
โอเค
ครับผม
นี่อย่าลืมโพสต์ขายนะท่านนะ
โพสต์ไปแล้วครับ
โ
โพสต์ไปปีกว่าแล้วนะ
อ้โหเยี่ยม
เงียบสนิท
เฮ้ยบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไงคุณก๊อฟเขาอาจจะไม่รู้ไงอ๋อพอรู้ว่าเป็นคุณก๊อฟแล้วเครดิตมาแล้ว
ผมอยากเจอแบบ เศรษฐีที่เพิ่งเกิดใหม่ในสิงห์บุรีเนี่ยมาหาผมได้นะ
โอ้ น่าจะชื่อคุณก๊อฟหรือเปล่าอัน
วันนี้แหละจะถูกหวย
ว่า โอเคก็
ครับผม
ผมว่าเป็นพระที่พื้นที่ที่คุณก๊อฟนับถือและศรัทธามากๆนะครับพระสิงห์บุรีเนี่ยถ้าใครติดตามก็ลองถ้าใครไม่เข้าใจหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักทายถามคุณก๊อฟได้เลยนะครับ
ครับ ยินดีเลยครับ
แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อพระหลักกันบ้างดีกว่าอันนี้เราพระหลักอันนี้เราพระเขาเรียกว่าเป็นพระที่บ้านแล้ว
พระหลัก อันนี้คือได้กำไรมาเราก็จะเช่าเก็บ
เรามา ยังไงไหนไหนบอก process หน่อยได้กำไรของการ
ก็คือได้กำไรจากการปล่อยพระหลักเนี่ยแหละที่เราจะพูดถึงเนี่ย
แล้วเราก็มาเอาพระ
เราก็ เช่าพระที่เราชอบ
ศรัทธา
ศรัทธาเด็กๆอะไรเงี้ยไม่แพงมากที่ตามกำลังเราอะครับ
ใช่ ครับ
เพราะอย่างเราได้กำไรมาก็ไม่ได้เยอะเราก็เช่าเท่าที่เราไหว
ครับ ดีนะดี
เราไม่ต้องไปควักทุน
ดีดีครับผมว่าเป็นวิธีที่ดีเพราะว่าบางทีเนี่ย เราไม่เหนื่อยด้วย
การควักทุนเราไปควักพระหลักเก็งกำไรหลวงพ่อปาน
คือ โอ้โห
หลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อันนี้ครับ
อันนี้องค์นี้ได้มายังไงครับ
ได้มาจาก พี่ชายที่ให้หลวงพ่อกลวยไปเนี่ย
โอ้อันนี้เราเช่ามา
ครับ
เรียกว่า
เรียกว่าปู่ทวดหลวงปู่ทวดรุ่น 304ช้างป้องอะครับ
รุ่นสาม ช้างป้องโอ้โห
ก็จะ มีติดไว้บ้าง
เป็นเนื้ออัปปาก้า
แล้วแฟนเป็น คนปัตตานีด้วย
ว้าว
เนี่ยท่านมี24เนี่ยก็ของแฟนแม่ให้มา
ครับผมโอ้โห
นะครับ
นี่ก็เดิมมากนะครับ คือพระเดิมๆมันจะมีท่านจะมีน้ำทองอ่ะเราจะเห็นตามซอกตามอะไรเนี่ยอันนี้ประกวดได้ประกวดได้
ครับ เดิม ถ้า ลองประกวดดูเนาะถ้ามันปล่อยไม่ได้ก็ประกวดเนี่ยแหละ
เนี่ย ประกวดครับประกวดแล้วเอาดีกรีมา
ประกวดไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรครับแต่ค่าประกวดก็ไม่เบานะไม่เลย
เอาก็ยังดี ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเนี่ย
แต่สวยครับองค์นี้ เนี่ย
ผมตั้งใจจะไปประกวดละ ก็จะเอา
ผมว่าดีมากก็
ในการ
ลองไปที่สัมภารเนาะ มันจะมีสัมภารแล้วก็สู่ราชการ
ส่วนใหญ่ผมจะชอบศูนย์ราชการแอร์เย็น
เย็นเย็นเย็น
นั่งรอทีโอ้โห
มีแต่คนบอกอย่างนั้นเหมือนกันแต่ศูนย์ราชการก็จะมีข้อเสียนิดๆตรงที่ว่าเรื่องที่จอดรถ
อะไรเงี้ย ใช่
ก็จะลำบากหน่อยอะไรเงี้ย
ไกล ครับ
นี่นะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ช้างป้องเป็นเนื้ออาปาก้านะครับนี่สวยมากสวยดินสวยแชมป์
ครับ
ถัดมาครับ นี่เลยไหม
องค์นี้ครับก็มีแค่2องค์ตอนนี้
นี่
ที่เป็นพระหลักยอดนิยมก็พิมพ์เอ
ครับพิมพ์เอ
หลวงพ่อเดิม
โอ้โห
ครับเป็นพระที่ อาผมที่ผมบอกพูดถึงตั้งแต่เด็ก แล้วพยายามเมื่อก่อนนะบอกไอ้ก๊อฟ มึงอ่ะไปหาหลวงพ่อเดิมมาสิรูปหล่อคิดใจจะไปหาได้ไง
เออ
ไปดูแถวนี้แหละต้องมีบ้างแหละ ก็คือแบบให้เราไป จากหลานเขาเนี่ย ไปดูดิว่าตายายใครมีบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็ ฟังมา
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าหลวงพ่อเดิม
อ่า
ใครก็หลวงพ่อเดิมณ
ใช่
ละแวกนั้น
popular มากมีแต่คนพูดถึง
โอ้โห ก็คือหลวงพ่อเดิมแล้วเราก็ เฮียแกก็ แกมี2 องค์
ครับ
แกก็เลยแบ่งมา
อ๋อ
เราก็ลง ผมผ่อนนะอะไรเงี้ย
อ่า
ขายไปด้วยถ้าผมขายได้แล้วผมจะเอามาให้อะไรเงี้ย
โอเค อืม
ก็ไว้ใจในการแบบนี้มากกว่า
อ่าก็ถือว่าโอเคนะก็เดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้เนาะอืม
ก็มันยาก
ใช่
แล้วเราจะแบบใครจะผ่อนเราก็ไม่อยาก
ใช่
เพราะโหวงการเช็ค
เนาะเหนื่อย ก็
ไม่รู้จะจบยังไงก็โหดร้ายนะ
หลวงพ่อเดิมนี่ถือว่าอันนี้เป็นพิมพ์ A
พี่เมย์
แล้วดูยังไงครับพิมพ์อย่างมีคน
อย่างพี่เมย์ก็จะมีการเราก็ไปศึกษาว่า
ครับ
ดูยังไงมีติ่งเกินยังไงปั๊มไปเรื่อยๆมันก็มีความชำรุดตรงซอกแขนอะไรแล้วก็จะดูอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่ใช่ องค์เนี้ยไม่มีปั๊มไม่มีแตก
แล้วก็ อีกอย่าง ผมไล่ไปด้วยว่าเช่าจากใคร
ครับ
อะไรเงี้ยเราก็ไล่กลับไปอีกอะไรเงี้ย
ไล่เลยเหรอ ขออนุญาตชมนะครับ
ได้ครับ
นี่เป็นพิมพ์ A
ครับ
โห ก็คือเป็นรูปหล่อที่เราชอบที่คุณกอล์ฟชอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ผมเป็นคนชอบรูปหล่อ
ผมแนะนำอีกองค์หนึ่งได้ไหมเป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ก็สวยมีเสน่ห์มากเลยอะลองดูนะลองดู
ชอบ
ก็
เหมือนท่านนะ
เหมือนมากแล้วก็อยากให้คุณก๊อฟลองขอดูนะได้งานได้อะไรนะก็ ลองดูครับ
หลวงพ่อพรหมใช่ไหม
ใช่เพราะราคาตอนนี้ไม่แรง
ผมก็ชอบอยู่ครับ เพราะอยู่ใกล้
นั่นแหละดี
โอ้ยชอบเยอะเลยถึงบอกว่ามีเป็นพันก็มามีให้ยืมไหม
ฮะ
มีให้ยืม
ยังติดก็อยู่เลย <laughs>
<laughs>
โอ้โหตรงนี้
โอ้โหชอบยิ่งเล่นยิ่งไปใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่เวลาส่องเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากนะครับ
เป็นคนเล่นเป็นพระคนเล่นพระเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้
ไม่ได้เราจะชอบหมดก็ไม่ได้
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับเล่นหากัน
น่าจะล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทแล้ว โอ้เพราะว่าเป็นพิมพ์ A ด้วยผมว่าแล้วก็สวยด้วยแล้วก็เป็นพิมพ์ที่หายากส่วนใหญ่จะเจอกันก็จะเป็น B C D แล้วแต่
ครับ
ก็อันเนี้ย มา
ปล่อยนะ
ปล่อย
ปล่อย
เท่าไหร่ เราเช่ามาล้านหนึ่ง
โทรมาคุย โทรมาคุยดีกว่า
เราโทรมาคุย <laughs>
เดี๋ยวโดนเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่พอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เป็นพระที่น่าควรค่าและมีมูลค่านะครับน่าสนใจมากนะครับ
ครับเนี่ยหลักๆส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้
มา ก็ แล้วเวลาเราขายบางทีเวลาคุณก๊อฟขายเนี่ยเราจะไปเน้นขายที่พันทิปเดินขายหรือว่าเราจะขายแบบโพสต์ขาย
ผมไม่เก่งพอผมรู้เลยว่าผมเป็นคนไม่เก่งพอสำหรับ
ไม่เก่งในเรื่องของ
จิตใจ การเจอเซียนปะทะเซียน มันต่อกระจายเลยนะแล้ว
การ มันมีเทคนิคอะผมว่าเทคนิค
มันมีโอ้โหมัน
สวด
ความเก๋า ความ
คือใช่ความเก่าเขาอะ
บอกเราไม่สวยไม่ผมชอบขายคนข้างนอก
อ่า คนข้างนอกคือคนที่เป็นนักสะสมทั่วไป
ใช่ครับ
อ่าเอออันนี้จริง
เนี่ยผม
คือเซียนบางทีเนี่ยก็เป็นกลยุทธ์ของเขาเนาะเราก็ว่าเขาไม่ได้เข้าใจครับ
เป็น แต่เข้า ใจเขานะผมเข้าใจ
ถ้าเราเป็นเขาอ่ะเราก็ต้องมองมุมแบบนั้นเราก็จะมองมุมแบบนั้นว่าเอ้ยมุมนี้คือมุมที่เขาสามารถที่จะไปเดินต่อได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าพระที่เก็บมาอย่างยาวนาน
เราก็จะทำแบบนั้น อืม ใช่ครับ ใช่
โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เช่นแบบเท่าที่ผมไปสัมภาษณ์มาหลายๆคนเนี่ยก็คือหลายๆท่านที่เก็บมาประมาณ10-20 ปีอะ
อันนั้น
ราคาข้ามไปหมดแล้ว
ครับอันนั้นแต่เราเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะ
อืม ใช่คุณก๊อฟเล่นพระมากี่ปีแล้วครับ
2 ปีครับ
2 ปีโอ้ยังถือว่ายังเบบี
เราก็รู้สึกว่าความยากมันยังเหมือน
อ่า มันต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ
คนที่
อืม
เพิ่งทำอะไรสักอย่างแล้วต้องทำอะไรบ่อยๆมันยังก็ยังยาก
อืม อืม ครับเคยเจอไหมแบบเราไปเช่าพระแล้วเจอพระไม่โอเคอะแล้วเราทำยังไง
เหมือน มี
อืม
ไม่เคยคืน
ไม่เคยคืน
ไม่เคย
โอ้ทำไมอะครับ อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นครู
อืม
ผมเป็นคนอย่างนี้นะครับแต่ผมจะจำ
อ๋อแล้วเราก็ยังไม่เช่ากับเขาอีกเลย
ใช่
ถ้าจะเช่านี่หมายถึงว่าพระองค์นี้เก๊หรือว่าผิวไม่ได้
บางอย่างบางอย่างผมจะเจอเรื่อง ผิดราคามากกว่าผมก็ชอบเช่าพระแพงอ่ะ
ผิดราคา โดนหวดราคามา
ใช่
คือพระเล่นกัน20,000หวดมา 50,000
อันนี้คือนี่อีกมันมี detail เยอะอะการเป็นเซียนไอ้เราก็แบบ
อืม เออใช่
เฮ้ย
อ่ะ
เอาแล้วกูจะไปไงต่อวะด้วยราคาที่โอ้โหแม่ง
ใช่ เฮ้ยอันนี้จริงนะคือนักสะสมด้วยกันเนี่ยผมว่าเราจะรู้
ใช่ป่ะ มึงบ้า นี่คือความไม่ปราณีเราไม่ได้เอ็นดูเรา
เออ ใช่
ถ้าคนเอ็นดู ก็ต้องขายให้เราแบ่งทางให้เราอันนี้คือความเอ็นดูแต่เราเพิ่งมาเราไม่รู้หรอกอันไหน
ใช่ใช่ ใช่ เขามองคุณก็เป็นดาราไงมีกำลังซื้อเปล่า
ก็นั่นแหละ ผมถึงโดนกระจายพระ
<laughs>
หลัก เท่านี้เราซื้อเท่านี้
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
แต่จริงๆอ่ะบอก FC เลยและอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีเพราะว่า
อืม
หลายๆคนที่เป็นนักสะสมเองเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า100%ต้องเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้คือเช่าพระแล้วโดนสวดโดนหวดราคาขายพระแล้วโดนสวดเป็นเรื่องปกติ
อันนี้พูดถึงในคนที่
อืม
กำลังเริ่มหรือคนที่มีกำลังแล้วแบบไม่ได้มากพอแต่ถ้าผมรวยพอ
อืม ครับผมก็จะซื้อ
ผมจะเช่าให้หมดเลย
ผมคุณก๊อฟก็จะเช่าเหมือน
มาเลย
คุณต้าในราคา rockstar ไป
มาเลยมา เอามา ถ้าเราชอบเช่าหมดถ้าผมรวยเหลือ
<laughs> ได้เราแต่จริง จริง
ผมก็จะเป็นอย่างนั้นได้แต่ตอนนี้เราเจ็บใจเพราะกูก็ไม่ได้รวยพอที่จะให้มึงมาหลอก
แต่ อ่า ใช่แต่จริงๆมันมีสองมุมอ่ะคืออย่างที่คุณก๊อฟโดนเนี่ยอ่ะพระสภาพโดนเรื่องสภาพมาด้วยใช่ไหมแล้วขายเกินราคา
อะไรเงี้ย ครับ ครับ
แต่ถ้าพระสวยและสภาพดีๆบางทีราคามันต้องสูงนิดนึงเพราะว่าต้องเข้าใจว่าพระดีๆสวยๆเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้อยากปล่อย เขาก็อยากจะแบบเออพอได้ราคาแล้วเขาถึงจะปล่อย อ่ะอันนี้คือพระสวยเลยนะอันนี้พระสวยแต่พระที่เราโดนหรือคุณก๊อฟหรือผมเองก็ที่เคยโดนกันมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือ
อ่าอ่าใช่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 
ราคาผิดผิว บิ้วหรืออะไรก็ตามที่เราใช้ประสบการณ์อันน้อยนิดของเราไม่ได้ไง ถูกไหมคือประสบการณ์เราน้อยพอประสบการณ์เราน้อยเราเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยเราโดนหลอกได้เพราะฉะนั้น
ใช่
คุณก๊อฟอ่ะฝากนักสะสมหน่อยว่าถ้าจะเช่าพระถ้าให้ระวังเรื่องพวกนี้ต้องทำยังไงบ้างครับเออ
ผมว่าต้องศึกษา ต้องมั่นใจระดับหนึ่งผมว่าการโดนหลอกเป็นเรื่องปกติ
ทุกวงการเนาะ
ทุกวงการแล้วก็ ผมถ้าเราจะเข้าคิดจะเข้ามาแล้วก็อย่าไปกลัวเรื่องพวกนี้เพราะไอ้พวกนี้แหละมัน
ครับ ใช่ มัน
คือปัญหาเล็กน้อยสำหรับ
ใช่ใช่
ทุกคนก็ต้องผ่านมาจุดนี้
ใช่
เซียนใหญ่ก็เคยโดนแบบนี้
มันคือการเรียนรู้เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้น อย่าไปท้อครับ
ครับ
ก็อดทนแล้วก็แก้ปัญหาเป็นเคสๆไป
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เขาสอนผมว่าคุณต้องแก้ปัญหาเป็นเคสๆ
อืม อืม
ปัญหาแต่ละอย่างมันไม่สามารถบอกกันได้
ใช่แล้วมันก็ไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกันอืม
มันไม่เหมือนกัน บางองค์แท้นะ ไปส่งสมมติส่งเซอร์
อืม ครับ
ตีเก๊เอ้าขายไปแล้ว
งึดเลยคราวนี้อืม
เราก็ต้องมานั่งคืนเราก็ต้องรับผิดชอบให้ได้
อืม
เราในความที่เราแบบ เป็นคนปล่อยเราก็ต้องรับผิดชอบให้ได้
ครับ อืม
หรือ บอกเขาไปเลยว่าโอเค ผมมั่นใจ
อืม
ผมนี่ออกใบไม่ได้
อืม
ก็ต้องขายแบบ
ไม่ไหวอืม
ใจกันไปเอามาคืนผมถ้าเขาไม่พอใจที่จะซื้อก็ไม่
ใช่ ใช่ อืม
ต้องบอกให้หมด
อืม อืม
นี่คือความจริงใจผมว่าวงการนี้มันอยู่ที่ความจริงใจ
ครับ ครับ
และไอ้เรื่องการที่โดนพระบิ้วพระเก๊ มันเรื่องปกติ
ประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์อืมมันต้อง
แล้ว
มันเป็น
จะไม่โดนเลยนี่มึงเป็นใคร
วันที่โดนมันเครียดนะพอวันที่มันผ่านมาแล้วเออมันก็ขำเหมือนกันเนาะ <laughs> ตลก
ตลก ตลกแล้วเล่าไปแล้วก็
โดน เออแล้วย้อนกลับไปดูพระแรกๆที่เราเช่ามาตั้งแต่ day one อ่ะเออเฮ้ยเราก็ตลกเนาะ
แล้ว เวลาคนเล่าที่เราเจอประสบการณ์แล้วมึงจะขำอะ
เออขำขำถ้าแบบว่าเจอด้วยกัน
ขำว่าไอ้นี่ก็โดนเหมือนคนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่มันเป็นเรื่องเหมือนเป็นปกติมากๆเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอายที่จะโดนแล้วก็
อืม
ถ้าอยู่ในวงการนี้
อืม
เรามีโอกาสโดนแบบนี้ทุกวันเพราะฉะนั้นจะไปกลัวอะไร
อืม ครับ
เราก็ต้องรู้ไง
แล้วนับจากนี้ต่อไปคุณก๊อฟในมุมของคุณก๊อฟเลยอ่ะ
ครับ
นักแสดงเป็นอยู่แล้วจะเข้ามาอยู่วงการนี้ด้วยไหม หมายถึงว่ามีการเช่าซื้อขายอะไรกัน
คิด ในมุมมอง
อืม ครับ
ผมรู้สึกชอบแหละ
อืม
โดยไม่รู้ตัวหรือจะรู้ตัวเพราะเดี๋ยว
มันลุ้นดีใช่ไหม <laughs> ลุ้นทุกวัน
ใช่ รู้ทุกวันแล้วก็
เออ
เครียดกับมันทุกวัน บางครั้งเราเช่ามาเนี่ยโอ้โห เอ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะปล่อยได้เลยปะวะ
อืมใช่
มันมีความกังวลอะไรเงี้ย
อืมอืม
เรารู้สึกว่า เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งผมเป็นคนแบบนี้นะ ถ้ามันหมดใจอะ
ครับ
ผมปล่อยหมดเลย
ทิ้งเลย
ผมเป็นคนอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนผมเลยมีรถโฟล์กอะ
อ่า ครับ
มี 6-7 คัน
อืม
ผมซื้อทุกรุ่น
อืม
เอาให้รู้ เวสป้า
อืม
หรือเมื่อก่อนเล่น
แต่ละรุ่นที่เด็ดๆอืม
งานจิวเวลรี่
อ่า
งานอินเดียแดงอะครับ
โอ้โหลึกเลย
พอผมเบื่อผมเอาไปขายญี่ปุ่นนะผมขนไปขายญี่ปุ่นเลิก
ได้ไหม เดี๋ยวแล้วอ่ะถ้าพูดในมุมนี้อ่ะพระเครื่อง
พระเครื่อง
ของ jewelry rare item รถนาฬิกาอ่ะคิดว่า character แต่ไงเพราะว่าเราผ่านตรงจุดนั้นอ่า
character เป็นไง ผมว่าสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดของเก่าและยากที่สุด
ครับ
ก็คือพระเครื่อง
เป็นของเก่า
เป็นของเก่า ความที่มันจะได้เงินเยอะแม่งต้องมีความยากเป็นเรื่องปกติ
แล้ว
ของวงการ
จริงอันนี้จริงนะเราต้องเล่นด้วยอารมณ์ด้วยนะเพราะว่ามัน
รถก็มีการ
อ่า
ซ่อมมาชนมาบิ้วมา
อ่าใช่
ดูตะเข็บ เชื่อมใหม่มาตีใหม่มา
อืม
มีกันเหมือนกันเพราะผมผ่านจุดนี้มาแล้วผมก็รู้สึกเฉยๆกับไอ้เรื่องพระที่ผิวไม่เดิมไม่เดิมไม่เดิมก็เอาไว้ใช้
มีเหมือนกัน อ่า อืม
เดี๋ยวก็ต้องมีคนที่พอใจในราคาพอใจในสภาพนี้
ที่ในสภาพนั้น ถูกต้อง
เราอาจจะไม่ได้กำไรแต่เราได้เปลี่ยน
แต่เราต้องบอกความจริงนะ
เราต้องบอกความจริง
อืมว่าเพราะใช่เพราะแต่ละคนมีกำลังไม่เหมือนกัน
เราต้องอยู่กับความจริง และนี่แหละความจริงเนี่ย
อืม
คือของสะสมที่ดีที่สุดรู้ป่ะครับ
คือ
ดีที่สุดคือคุณสะสมความจริงกับลูกค้าคุณไปเรื่อยๆ
ถูก
คุณจะมีมูลค่าในตัวเอง
ใช่แล้วลูกค้าก็จะ
ผมว่าเนี่ย
trust คุณด้วยอืมใช่
คือสิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณไม่สะสมความจริง
อืมเรียบร้อยได้แค่ short term
มันหลอกเขา
อืม
คุณก็จะผมเคยความรู้สึกเป็นลูกค้ามาแล้วแล้วก็เป็นคนขายมาแล้วเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่า
อ่า
คุณหลอกเรา คุณก็
เราก็จะได้แค่ครั้งเดียวจบ
ใช่คุณจะไม่ได้เงินจากเราแล้ว
ถูกอันนี้โอ้โหเป็นข้อคิดที่ดีนะครับสำหรับคุณก๊อฟอืม
เหมือนกันกับการเป็นนักแสดง
อ่า
คุณไม่จริงใจกับการแสดง
อ่า
คนดูก็ไม่เชื่อว่าคุณเป็นตัวละครตัวนี้แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นตัวละครตัวนี้คุณจริงใจกับมัน
อืม
คนดูก็จะเชื่อว่าคุณเป็นตัวละครตัวนี้
อืม
เหมือนกันครับ
ว้าว ถือว่าคุณก๊อฟให้ข้อคิดที่ดีนะครับคือการจริงๆแล้วการเช่าพระเครื่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เสียนะครับขอให้เป็นพระแท้นะครับถ้าจะเล่นก็ดูด้วย
ครับ ครับ
วัตถุประสงค์ของตัวเองว่าเก็บเพื่ออะไรเก็บไว้บูชาอาราธนาติดคอองค์สององค์อันนั้นก็ไม่ต้องเน้นเยอะแต่ถ้าเน้นว่าจะเก็บสะสมก็มองสวยนิดนึงหายากแล้วก็มีมูลค่ามันสร้างมูลค่าได้เป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับส่วนคุณก๊อฟก็ให้คำนิยามที่ดีในการเล่นหาพระเครื่องก็วันนี้เราพูดคุยกันเต็มที่เลยนะครับได้รู้ข้อมูลของพระสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ได้รู้พระต่างๆที่คุณก๊อฟเนี่ยเก็บมาตั้งแต่แรกๆเลยพระอะไรที่มีประสบการณ์ต่างๆนานารวมถึงพุทธคุณพุทธศิลป์การลงทุนด้วยอันนี้ครบเครื่องเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนครับคุณก๊อฟเราฝากร้านเลย
ครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมิตรรีสอร์ทครับ
ร้านมิตร
มิตรที่แปลว่าเพื่อนนะครับก็เป็นร้านอยู่แถวอารีครับแล้วก็เป็นร้าน
ครับผมอยู่แถวไหน
ที่ผมแต่งงาน
ว้าวเดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านไว้เผื่อ
ร้านมิตรมี IG อะไรเงี้ยเดี๋ยวขึ้นไว้แล้วก็เป็นร้านของน้องสาวผม
FC อยากจะมาทานอาหาร ใช่ โอ
นะครับผ้ม
สุดยอดเลยก็วันนี้ เต็มอิ่มนะครับแล้วเราก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกอล์ฟนะครับที่ให้เกียรติกับรายการ Paul Mega Channel นะครับ
ครับยินดีนะครับ
แล้วก็หวังว่า EP ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวรอคุณกอล์ฟเช่าพระมา อีกตั้งหนึ่งเพราะว่าคุณกอล์ฟแพลนว่าจะเช่าพระมาอีกเยอะเลยนะฮะแล้ว
งั้นอีก10 ปีอะเทปเรา ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า ก็จะ
ก็ถ้าจะมีโอกาสในครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ใหม่นะครับว่าคุณก๊อฟเปลี่ยนหน้าพระเป็นองค์ไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เขาว่ากันว่าตลาดพระเครื่องในปัจจุบันละส่ำละสายฟองสบู่แตกจริงหรือเปล่า
ทุกอย่างมันแย่เนี่ยพระมันก็ต้องแย่แต่ว่าผมบอกให้ว่าพระเนี่ยมันถูกลงอะมันดีไหมในความรู้สึกผม ผมว่ามันดี ใครจะมาบอกว่าเป็นพระแบบเรานับถือเพราะ เหตุผล1 2 3 4อ่ะแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมาจบตรงคำว่าธุรกิจ สมัยก่อนการซื้อขายพระในตลาดท่าพระจันทร์เนี่ยมันเหมือนโอเพนคือมันจะไม่มีความลับเลย ทุกคนในตลาดมันจะมามุงกันที่เดียว